คนที่วัดบ้านสร้างนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีตลาดของขายเยอะไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวของคเลินแวะมาเอาด้วยนะ วันนี้เข้าวัด
ตอนนี้กำลังจะไปทำบุญใส่บาตรกันค่ะ จะมีของขายจากสวนนะคะ แล้วก็ที่ชาวบ้านได้มาขายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ขนมหวานหวานมันเลย
นี่คือถวาย พระนะคะ แววน้อยเตรียมมาใส่บาตรนะคะ ก็จะมีข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะมีข้าวต้ม มีน้ำ มีหัวหมูต้มจิ้มแจ่วนะคะ ขนมชั้นใบเตยค่ะ ข้าวต้มมัด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือดอกไม้นะคะ มาทำบุญที่วัดบ้านสร้างด้วยกันกับแววน้อยค่ะ
ทายาทของคำด้วย
เข้าแถวรอใส่บาตร
ด้านหลังได้ใช่ไหม
ได้ ด้านนี้แถวครับ โทษนะ
ใส่บาตรองค์พระศิวลี ใส่บาตรองค์พระศิวลีองค์ที่สองค่ะ บูชาเทียนนะคะ เพราะว่าแววน้อยมีดอกไม้มาแล้วนะคะ วันนี้คนมาทำบุญที่วัดบ้านสร้างเยอะมากเลยค่ะ มาขอพรด้วยกันกับแววน้อยค่ะ
กดแรง
ทำบุญผูกผ้าสามสี ยกช่อฟ้าด้วยกันนะคะ ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
โรงตามที่ได้รับเข้าจำนำพรรษาจะมีเฉพาะหลวงพี่ที่ไม่ได้ลงก็คือหลวงพี่แสงเทียนกับหลวงพี่ต้นท่านเดินทางไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยทางกรุงเทพวันนี้ท่านเรียนทุกวันอาทิตย์มหาวิทยาลัยท่านไม่ได้หยุดก็เลย ท่านขออนุญาตไว้ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าการศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ก็เตือนในผ่านมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลาออกพรรษาก็ท่านก็นำสำรับมาถวายท่านก่อนนะครับ เพื่อพระคุณเจ้าท่านจะได้จบ ทานนั้นครับจบแล้วท่านจะได้ใส่บาตร
ขอเจริญพรท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายณโอกาสนี้อาตมาภาพได้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเนื่อง ด้วยวันนี้ ถือว่าเป็นที่ทราบทั่วกันว่าเป็นวัน ภาวนาออกพรรษา ตรงกับ วันที่ 29 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะ เป็นวันสุดท้ายของการพรรษา 3 เดือน วันนี้ถือว่าเป็นเทศกาลออกพรรษา เรื่องซึ่งวันนี้ก็พอเป็นเครื่องประดับ สติปัญญา
ตอนนี้ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วค่ะ ทุกคนรับพรกับแววน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะไปหยาดน้ำนะคะ ให้บรรพบุรุษกันค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะไปหยาดน้ำที่ต้นสาระนะคะ ใช้ใบไม้ในการรองหยาดน้ำนะคะ เพราะว่าพื้นดิน ไม่สะอาดค่ะ มาร่วมหยาดน้ำให้บรรพบุรุษด้วยกันกับแววน้อยนะคะทุกคน ช่วงที่แววน้อยห่างหายไปนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าแววน้อยเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็มีตามขาแล้วก็ตามแขนนะคะ แววน้อยก็คิดถึงทุกคนนะคะ แต่คลิปนี้แววน้อยอาจจะลงช้าหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงหน้าแววน้อยนี่ก็เย็บนะคะ แล้วก็มีแขนแล้วก็ไหล่แล้วก็ ขาเข่าทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าแขนขาไม่หักนะคะ ทุกคนก็ขอให้บุญกุศล ในวันนี้ที่แววน้อยทำนะคะ ก็ขอให้ส่งผลให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน และทุกๆคนในครอบครัวนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะสำหรับคลิปนี้รับบุญด้วยกันอิ่มแล้ว แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ